ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนที่แล้วเป็นการตายตอนที่สี่ ตอนนี้ก็ว่ากันถึงการตายตอนที่ห้า จึงว่าการบันทึกวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ 24 กรกฎาคม 2527 ทบทวนกันไว้จะได้ทราบว่าบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเสียงนี้มันคงจะยังอยู่เมื่อผมตายไปแล้วเสียงจะยังอยู่ และเวลานี้ก็ยังมีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ มันงงครับ เวลาพูดยังงงงมึนๆสายตาก็สั้น มันจะเป็นยังไงก็ช่างถ้าเรื่องธรรมะผมสู้ คราวนี้เป็นการตายใหญ่ คราวนี้ตายเมื่อปีพ.ศ. 2500 กึ่งพุทธกาลพอดี ความจริงผมเคยทราบว่ากึ่งพุทธกาลไปแล้ว พระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงพยากรณ์ ว่าหลังจากกึ่งพุทธกาลไปแล้วพระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองอีกวาระหนึ่ง แล้วก็จะมีพระอริยเจ้ามากคล้ายสมัยพระองค์ยังอยู่ ในปีนั้นก็เป็นการพอดี ที่หลวงพ่อปานสั่งไว้ก่อนตายว่าลิงดำ ถ้าจะบวชถึง20 พรรษาแล้วจงออกจากวัดบางโคไป จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าขืนอยู่ที่นี่เจ้าจะไม่ได้ดี จะออกไปจากที่นี้ผมก็ยังเป็นคนมีกิเลส ความจริงก็ไม่อยากจะออกถ้ามันไม่ป่วย คราวนั้นต้องป่วยจริงๆนอนโรงพยาบาลถึง2 ปี และพักฟื้นที่วัดชิโนรส หลังใกล้ๆโรงพยาบาลอีก1 ปี อยู่กับท่านเจ้าคุณสุวรรณเวทีในการป่วยคราวนี้ ผมเต็มใจออกจากวัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะวัดบางโคเนี่ยก็เป็นวัดที่ผมอยู่มานาน แล้วก็ทำงานให้แก่วัดมาเยอะแต่คนที่พยายามขัดคอก็มีมาก ฉะนั้นการก้าวหน้าในการบำรุงวัดจึงมีไม่สมกับที่เราตั้งใจ และผลใหญ่ที่ได้รับก็คือว่าเวลาผมป่วย2 ปี ไม่มีคนบางโคไปเยี่ยมเลย ก็มีไปเยี่ยม2 คนว่าไม่มีเลยก็ได้เป็นทายก แต่ว่าการไปแสดงแทนที่จะถามอาการป่วยไข้ไม่สบาย กลับไปถามทรัพย์สมบัติที่ผมหาไว้สิ่งนั้นสิ่งนี้ขอเถอะครับ ผมก็เลยคิดในใจว่าตำบลบางนมโคนี้ไม่ควรจะหวนกลับไปอีก เราไม่ได้เกลียดคนบางนมโค แต่ว่าท้อใจว่าคนบางนมโคลืมง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการป่วยกันถึง2 ปี มาตอนหลังเมื่อเขาเห็นว่าผมมีอะไรเกิดขึ้นมา เขามาหาว่าเขาไม่ทราบว่าผมป่วย ขนาดผมป่วย2 ปีพักฟื้น1 ปีไม่ทราบถ้าผมกลับจะไปทำอะไรอีก ถ้าผมแย่ลงมาเขาคงไม่ทราบตามเดิม ผมคิดว่าคนอย่างเราคนที่เขาไม่ต้องการจะทราบก็เลยไม่ต้องการเลยจะเข้าไปเลยดีกว่า ก็ตัดสินใจออกจากวัดโดยไม่ได้ลาจากตำแหน่งเจ้าอาวาส ผมอยากจะให้มันขาดไปซะเลยก็จะไม่ต้องตั้งอะไรกันอีก ไอ้ยศช้างขุนนางพระผมไม่เห็นมันเป็นประโยชน์ เป็นไปแล้วก็แค่นั้นแหละ แต่ไม่มีความหมาย ก็ลงความว่าหลังจากนั้นเมื่อผมเข้ามาอยู่โรงพยาบาลแค่วันที่3ก็ไอ้อาการของการป่วยทางท้องตามเดิม ก่อนที่จะเข้าไปป่วย สร้างโน่นสร้างนี่ความจริงผมรู้ตัวก่อนหน้า3 ปี ว่าอีก3 ปีข้างหน้านี้ผมจะต้องป่วยและต้องนอนโรงพยาบาลจริงๆ2 ปี และต้องออกมาพักฟื้นภายข้างนอกใกล้ๆโรงพยาบาลอีก1 ปีซึ่งหมอคอยติดตามถามอาการของโรค ไอ้ที่ผมรู้จริงๆผมไม่รู้เองผมรู้จากพระ ขึ้นไปนมัสการท่านท่านก็บอกว่าอาการต่างๆทั้งหมดงานต่างๆทั้งหมดให้ยับยั้งทำให้น้อย มันจะงานมันจะค้างเพราะอีก3 ปีข้างหน้าเธอจะป่วย อาการป่วยท่านบอกเสร็จผมก็รวบขยายงานหนักขึ้น รวบรัดงานให้มากขึ้นแต่ขยายงานให้มากขึ้นสร้างภายนอกให้คนเขาช่วย พอเสร็จเรียบร้อยผมก็เดินพาเหรดเข้าโรงพยาบาลมันป่วยแล้วเริ่มป่วยมาแล้ว1 ปี พอเข้าโรงพยาบาลหมอก็ต้องบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาล ผมก็นอน เข้าไปนอนแล้วคืนที่1เวลาประมาณ2 ทุ่มทั้งอืดทั้งเสียดอย่างหนัก ทำท่าจะหายใจไม่ออกผมภาวนาไม่ไหวเพราะนึกในใจ ร่างกายนี้พังเมื่อไรขอไปอยู่พรหมเมื่อนั้น แล้วผมก็พุ่งกำลังใจไปวิมานพรหม ว่านอนที่นั่นสบายๆเช้ามืดผมก็ลง คืนที่2ใกล้จะ2 ทุ่มอีกนาที2 ทีมันก็เล่นแบบนั้นอีก ผมก็ทำตามเดิม เมื่อคืนนี้3ผมรู้ว่าคืนนี้ต้องสู้ก่อน ข้าศึกจะมาต้องตั้งฐานรับต้องสกัดข้าศึก ข้าศึกก็คือมรณะภัย เราอาจจะตายก็ได้ไว้ใจมันไม่ได้ความจริงตอนก่อนก็พร้อมเสมอ แต่พร้อมอย่างสถานเบา คืนนี้เตรียมพร้อมสถานหนักถึงเวลา1 ทุ่มเสร็จ เตรียมไขเตียงในลักษณะนั่ง นั่งเพียงสบายแล้วก็ภาวนาทำจิตเป็นสุข ผมไม่ใช่อารมณ์เครียดเปรียงปังอย่างชาวบ้านเขา จิตใจเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ แล้วก็สวยสดงามเป็นกรณีพิเศษ ก็คิดว่าคราวนี้จะตายก็เชิญเถอะ ตายเมื่อไรก็ช่างฉันจะเกาะชายจีวรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป ไปไหนก็ไปกัน แต่ว่ามันไม่ยักจะหนีไปก่อนแปลก แทนที่จะโดดไปเสียก่อนนี้ทุกขเวทนามันจะมาไม่ยักโดด ยามปกติธรรมดาป่วยนิดป่วยหน่อยพ้นโดดแผลวไปเลย ผมไปนอนเคลงอยู่บนวิมานโน่น ชั้นพรหม ผมก็นั่งมองดูร่างกาย แล้วมองดูร่างกายนอนก็ได้นั่งก็ได้เห็น เมื่อถ้ามันหมดลมหายใจมาอะไรเราก็ไม่กลับ ถ้าไม่หมดลมหายใจทุกขเวทนาคลายตัว เราก็กลับ แต่ว่ามีบางครั้งในการป่วยในระหว่างกลางๆพอเรากำลังจะสบายพวกให้นอนเงียบกลับไปปลุกซะนี่ เกรงว่าจะตาย ถ้าเขาปลุกมันก็ต้องลงมา ลงมาแล้วถ้าไม่ลงดีก็ไม่เดี๋ยวร่างกายไปเผาก็ยุ่งวาระเราไม่ถึง ก็จะกลายเป็นสัมภเวสีไปวิมานนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ แต่อายุไขไม่ยังไม่ถึง เมื่อลงมาถึงร่างกายร่างกายก็เจ็บปวดตามเดิมมันเป็นการทรมานกัน นี่ความหวังดีของคนโง่ ทำให้คนที่ป่วยไข้ไม่สบายมีทุกขเวทนาอย่างหนัก แล้วบางคนก็ยืดยาดยืดยาดมีอะไรเรื่องมากๆสร้างความรำคาญ ดีไม่ดีมันก็หลับตาไปเลย หลับตาเปิดฉิบรำคาญคนพวกนั้น บางทีก็มานั่งสอนอะไรต่ออะไรก็ไม่ทราบที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ไม่ได้มีประโยชน์ตัวเองไม่ได้พบอะไรเลยก็สอนส่งเดช ผมรำคาญคนพวกนี้จริงๆทั้งบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง และเพื่อนภิกษุสามเณรถ้าเวลาผมป่วย เห็นเพื่อนมาเงียบๆมันยังไม่ถึงเวลากินยังไม่ถึงเวลากินยาให้ยาก็อย่าเพิ่งเรียก ปล่อยไปตามปกติจิตที่ได้เป็นสุข แต่ผมก็มั่นใจว่าใครจะตึงตังคงคลามแบบไหนถ้าผมต้องการจิตสบายผมก็สบาย ก็รวมความว่าวันนั้นตั้งท่าสู่ ตั้งอารมณ์ตามสบายใจ ใจทรงอารมณ์เงียบมีความสุขสงัดตามแบบฉบับ แต่ไม่ใช่เข้าฌานตัวตึงเป๋งอย่างเขาทำกัน พอจิตสบายเวลา 2 ทุ่มตรงเป้งนาฬิกาตีเพราะนาฬิกา แทนที่ไอ้ตัวอึดมันจะมา กลายเป็นท้าวสามบดีพรหมมาไป สามบดีพรหมท่านมาท่านมายืนข้างหน้าผมก็จำได้ผมพบทุกวันทำไมผมจะจำไม่ได้ ผมมีความเคารพในท่านผมถือว่าความดีของผมยังไม่เท่าท่านไกลท่านมาก ทุกวันที่ผมขึ้นไปพบท่านผมไปผมต้องไปหาท่านไปไหว้ท่านก่อนเวลานั้นผมไปได้แค่พรหม เพราะว่าตำราท่านสอนไม่ดีมาก <coughs> ท่านบอกว่านิพพานมีสภาพศูนย์ ในเมื่อนิพพานมีสภาพศูนย์ผมจะไปยังไง มันก็ไปไม่ได้ไปแค่ผมและการ ตัดสินใจเพื่อนิพพานของผมก็ยังไม่มี ผมก็มีความเข้าใจว่าผมต้องปรารถนาพุทธภูมิเป็นปกติ แล้วก็ตั้งใจไว้เสมอว่าตายเมื่อไรขอไปอยู่ที่ผมมันมีความสุขดี <coughs> ที่ว่ามีความสุขก็ไม่มีสาวๆสวยๆเข้าไปกวนถ้าเป็นเทวดา เทวดาย่อมเทวดาเด็กๆจะมีบุญน้อยคนหนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารตั้งพัน ถ้าบารมีมากกว่านั้นมีบริวารมากกว่านั้น นั้นนางฟ้าก็สวยสวยเหลือเกินสวยทุกคน ถ้าผมเป็นเทวดาเข้าอันนี้สายเดิมเพราะมันมีอยู่ดีไม่ดีเพราะว่าสถาปนานางฟ้าก็เป็นชายาสมดจะว่ายังไง ก็รวมความว่าผมตัดสินใจไปอยู่พรหมดีกว่าสงัดเงียบดี ก็รวมความว่าเมื่อท้าวสำลีพรหมท่านมาท่านก็บอกว่ายกมือไหว้ท่านผมไหว้ท่าน <coughs> ท่านก็บอกว่าคุณ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการให้ไปพบท่าน ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอท่านนำหน้าไปทางไหนผมไม่เคยไป ผมเห็นพระพุทธเจ้าผมเห็นแต่ที่อยู่พระเจ้าผมไม่เคยรู้อันนี้เป็นความจริง มีคนที่มีฌานสมาบัติจะไปนึกว่าเห็นนิพพานทุกคนนั้นไม่ได้ไอ้ที่ว่านิพพานศูนย์นั่นเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เมื่อได้ฌานโลกีไม่เคยเห็นแม้แต่เงาพระนิพพาน เว้นไว้แต่กำลังใจเวลานั้นจะสะอาดเท่ากำลังใจของพระโสดาบันโดยเฉพาะเวลา ไม่ตลอดวันโดยเฉพาะเวลาก็สามารถเห็นนิพพานได้ ถ้าหากว่าได้ปัญญาก็สามารถไปนิพพานได้ ถ้ากำลังใจสะอาดไม่เท่าพระโสดาบันไปไม่ได้แน่ แต่การเข้าเขตพระนิพพานจริงๆไม่ใช่กำลังของพระโสดาสกิทาคา ต้องเป็นกำลังอย่างต่ำคืออนาคามี กำลังเวลานั้นถ้าเท่าอนาคามีจะดูภาพพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้วจะแสบตา ต้องตัดสินใจว่าถ้าร่างกายพังเมื่อไรขอมานิพพานจุดเดียว เราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกต่อไปเป็นการตัดอวิชชา ถ้าตั้งใจอย่างนี้จะมองก็ได้สบายๆกำลังเสมอกัน แต่ก็เฉพาะเวลาสั้นๆของท่านมีตลอดกาลของเราเฉพาะเวลาก็ใช้ได้ เรื่องความท่านสามดีพรหมท่านนำหน้าเขาก็ตามท่าน แทนที่ท่านจะพาตรงขึ้นท่านพาไปชม ผ่านโน่นตั้งแต่โลกันตนรก ถึงอเวจีว่าเรื่อยเข้ามาทุกขุม ถ้าอธิบายเรื่อยเข้ามาแต่เร็ว เร็วก็ฟังชัด คือมาถึงสวรรค์ตั้งแต่รุกขเทวดาพรหมเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาหมดผ่านพรหมทุกชั้น ท่านชี้หมดว่าทุกอย่างที่ไหนมีสุขที่ไหนมีทุกข์ยังไงอธิบายหมด เราก็เข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายยาว แล้วท่านก็ไปถึงพรหมชั้น16ท่านบอกหน้าที่ของผมมีแค่นี้ ต่อไปเป็นวาระของท่านจะต้องไปถามว่าไปทางไหน ก็ชี้ว่าไปจากนี่ไปจากพรหมชั้นที่16ชี้ทางสูงขึ้น ผมก็หมดปัญญา การไปตั้งแต่เดิมถึงพรหม16กำลังผมดีมาก พอท่านชี้ทางเห็นทางแล้วก็ป้าไปพื้นที่ท่านชี้ เป็นแก้วผสมทอง แปรพราริยับสวยสดงดงามคิดว่าแผ่นดินที่นี่ทำไมสวยนัก เรามาตั้งแต่โลกันนรกผ่านมนุษย์ผ่านเทวดาผ่านพรหมไม่มีดินแดนไหนสวยถึงขนาดนี้เลย แต่ว่าการออกจากเขตพรหมชั้นที่16กลายเป็นคนหมดกำลัง เดินโผเพโผเพกำลังมันน้อยกว่ากำลังที่ผมพูดอยู่เวลานี้ เวลานั้นโซนซัดโซนเซจริงๆบังเอิญไม้เท้าก็ไม่มีไป ถ้ามีไม้เท้าไปคนจะต้องไม้เท้ายัน เดินไปเดินไปก็ไปชนวัดวัดหนึ่งมีกำแพงสวยสดงดงามเป็นทองผสมแก้วแต่แพรพราวเป็นยับ หน้าซุ้มประตูผมขโมยแบบมาทำไว้ที่วัดท่าสุง ลักษณะซุ้มประตูมีแบบนั้นแต่สวยกว่านี้มากวิจิตรพิสดารเยอะ ที่ทำไว้หยาบๆแบบฉบับของคนทำแต่ว่าขโมยแบบคร่าวๆเอามาทำไว้ที่นั่น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจของผมผมเดินทางไปเมื่อไรเห็นซุ้มประตูที่ไรผมต้องยกมือไหว้ แล้วก็นึกถึงซุ้มประตูที่เราเห็นมันนั่นเป็นการเตือนใจ คล้ายๆว่าเรามองพระพุทธรูปแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้านั่นเอง พอเข้าไปเห็นแพรวๆก็ผ่านเข้าไป เวลาจะผ่านซุ้มประตูเห็นพรหมยืนอยู่สี่คน พรหมทั้งสี่ท่านยกมือไหว้ ด้วยความจริงเวลานั้นไอ้ใจผมมันแค่พรหม แต่ท่านสวยงามเป็นยับเป็นพิเศษจริงๆแพรวพราวเป็นยับ ความจริงไม่ใช่พรหมพระอรหันต์ ผมไหว้ท่านท่านก็ไหว้ผม ผมนึกว่าพรหมไหว้พรหมคงไม่เป็นไร เวลาไปเวลานั้นร่างกายมันแพรวพราวเป็นยับเหมือนกันแต่ผมเข้าใจว่าผมเป็นพรหม เพราะความรู้มีแค่พรหม เอาเข้าไปแล้วก็ไปเจอวัดเข้าประตูไปไปเจอวัด มีอาคารอยู่3หลัง แล้วก็มีหอระฆัง เดินไปด้านทิศตะวันออก มีสระโปกขรณี มีแท่งแก้วมีต้นไม้แก้ว มองไปนะไม่เดิน ผมเดินรอบๆดูว่ามันวัดอะไรเนาะ เงียบสงัดหาพระสักองค์คนสักคนก็ไม่ได้เข้าใจว่าเป็นวัด เดินอ้อมไปถึงหอระฆัง ผมก็เลยนั่งบนหอระฆังบนพื้น หมดแรงจริงๆแล้วก็นอน พอนอนแล้วสายตาก็มองไปทางด้านทิศตะวันออก เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเดินมา มีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกการสวยงดงามมาก วันนี้เห็นสวยเป็นกรณีพิเศษ แววพราเป็นยับ ท่านมาทางด้านทิศตะวันออก แล้วเดินเข้ามาตอนนั้นไม่มีประตู ผมเข้าใจว่าท่านต้องข้ามกำแพงมา แต่พอเดินถึงกำแพงแป๊บก็กำแพงขาดออก ย่นเข้าไปย่นก็อยู่ลักษณะรูปเดิมไม่มีรอยย่น ท่านเดินผ่านมาแล้วกำแพงก็ดันเข้าไปติดกันตามเดิม ท่านก็เดินมาที่ผม ท่านก็นั่งบนพื้นของ หอระฆังที่ผมนอน ก็แล้วก็ผมก็ต้องมานั่งข้างล่างผมก็รบท่านมานาน ท่านถามว่าชาตินี้เธอคิดว่าจะมานิพพานไหม ท่านถามแบบนั้นผมก็บอกว่าผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพาน ท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่ากำลังใจของผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนิพพานเลย ที่ประการหนึ่งนิพพานก็ไม่อยากจะไปเพราะนิพพานมีสภาพศูนย์ ไม่มีอะไรเหมือนอากาศว่างๆเปล่าๆผมตั้งใจแค่ผมสุขเป็นสุข แต่ท่านมาถามว่าที่นี่คืออะไร ผมบอกว่าผมไม่รู้จัก ท่านถามว่าพรหมชั้นที่16รู้จักไหม ผมก็บอกรู้จัก สำหรับพรหมชั้นที่16ที่ผมมาไหว้ท้าวสามบดีพรหมทุกวัน และวันนี้ก็ผ่านพรหมชั้นที่16มา ท่านถามว่าเลยพรหมชั้นที่16เขาเรียกอะไร ผมตอบว่าผมไม่ทราบจะตอบนิพพานก็ไม่ได้นิพพานมันสูงนี่มันก็ไม่มีที่ ท่านก็เลยบอกว่านิพพานที่นี่เขาเรียกนิพพาน อาคารต่างๆที่ปรากฏขึ้นเพราะอาศัยบุญบารมีที่เธอสร้างวิหารทานไว้ในพุทธศาสนา และทำเป็นสาธารณประโยชน์เธอทำไม่มาก จึงมีวิมานถึง3หลัง แล้วก็จึงได้มี หอระฆังพิเศษ พระวิมานก็เป็นหลังใหญ่พิเศษมาก ซึ่งวิมานในนิพพานนี่หลังใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ค่อยมี จะมีเฉพาะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ผมก็แปลกใจก็ถามว่าผมล่ะทำไมถึงโตขนาดนี้ ท่านก็บอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิมานาน อาศัยบุญบารมีที่ปรารถนาพุทธภูมิมาวิมานมันก็ต้องโตเพราะบุญทำไว้มาก ท่านก็ถามต่อไปว่าเธอตั้งใจจะมานิพพานไหม และเมื่อทราบว่าที่นี้เป็นนิพพานผมก็บอกไม่เอาอะ ไม่ไหวกำลังใจไม่มีมันหมดแรงจริงๆครับ เวลาที่พูดเหมือนคนสังกตายพูดมันหมดแรงจริงๆต้องถามว่าเป็นเพราะอะไรท่านบอกก็กราบเรียนท่านบอกว่าเป็นเพราะกำลังวิปัสสนาญาณไม่พอคือสนใจน้อย สนใจเฉพาะสมถภาวนา เมื่อวิปัสสนาญาณมีบ้างแต่ว่าก็น้อยเต็มที สมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัสใช่ แต่ว่าอาจารย์ของเธอป้อนวิปัสสนาญาณไม่หลายนะ ก่อนจะภาวนาเธอพิจารณาว่า ร่างกายเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา นั่นคือวิปัสสนาญาณผมพูดย่อๆนะ <coughs> เมื่อปานสอนแนบเนียนกว่านี้ แล้วก็ท่านก็เลยเนรมิตไม้ขึ้น10 ท่อนท่อนแค่ศอก บางมากทรงเรียกพระมา9 องค์ ดูว่าจำได้ว่าหลวงพ่อปานเป็นองค์ที่3พระทั้ง9 องค์นั้นมาก็ยกไม้ขึ้นไหว้พระเจ้ายกไม้ขึ้นบ่าแล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปหมด9 องค์ เหลืออีก1 ท่อน <coughs> ท่านบอกว่าเธอยกผมก็บอกยกไม่ไหว ท่านบอกว่านี่เป็นคำสั่งไม่ใช่คำขอร้อง เมื่อคำสั่งนี้ผมถือมันมาตั้งแต่เด็ก ถ้าท่านแม่ท่านยายหรือใครสั่งผมต้องทำทันที ผมจะไม่ยอมขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ฉะนั้นผมอยู่โรงเรียนจึงไม่เคยถูกดุถูกด่าไม่เคยถูกเฆี่ยน <coughs> เพราะคำสั่งของครูต้องเป็นคำสั่ง เวลาโตแล้วไปทำงานกับใครก็ไม่เคยมีโทษเพราะการขัดคำสั่ง เมื่อพระเจ้าสั่งก็ยิ่งกว่าพวกนั้นอีกความสำคัญแล้วก็ต้องทำใจมันบอกยกไม่ไหว แต่พอลุกขึ้นมาตั้งท่ายักแย่ยักยัน ว่าเอ้ายังไงก็ลองยกพอจับพับมันเบายิ่งกว่ากระดาษบางๆอีก เวลานี้กำลังใจมาจนที่กำลังกายก็มา ยกไม้ขึ้นมาเอาเดินปับปับปับแบบทหาร ตามพระเก้าองค์ไป เดินไปได้ประมาณสัก10 เมตรมั้ง ท่านก็ทรงเรียกกลับมาก่อนเอาไม้วางแล้วผมก็กราบท่าน ว่าจงกลับลงไปทำวิปัสสนาญาณให้เข้มข้น ชาตินี้เธอหนึ่งคนละที่จะมาที่นี่ได้ ก็กราบทูลถามกำลังใจว่าจะทำวิปัสสนาญาณทำยังไง ท่านบอกมันเป็นของไม่ยากท้าวสามดีผมชี้ให้ดูแล้ว ว่านรกขุมไหนไม่มีความสุขบ้าง โอ้โหถามของดี กราบทูลว่าไม่มีขุมไหนที่ผมชอบเลยผมเข็ด สามดีผมก็บอกขุมนี้เธอมากี่ครั้งกี่ครั้งก็บอกไปหมดเลยว่าเข็ดเต็มที ถามว่าเปรตเผ่าไหนมีความสุขบ้างไม่มี อสุรกายกลุ่มไหนมีความสุขมั่งไม่มี สัตว์เดรัจฉานประเภทไหนมีความสุขมั่งก็ไม่มี ถามว่าเป็นมนุษย์สุขไหม บอกไม่ไหวแล้ว เข็ดความเป็นมนุษย์เหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำคุณกับใครเหมือนไฟตกน้ำเสมอไม่มีใครรู้คุณ การป่วยไข้ไม่สบายทั้ง 2-3 ปีคนก็ยังไม่รู้ว่าป่วยเลย เขาคอยอย่างเดียวเขาก็ต้องการว่าอะไรมันมีบ้างผมเข็ดความเป็นมนุษย์ ท่านถามว่าเทวดาชั้นไหนมีความสุขที่ต้องการบ้างบอกผมก็บอกเข็ด เป็นเทวดาหลายครั้งก็ต้องโดดไปทุกที ท่านถามว่าเป็นพรหมชั้นไหนที่มีความต้องการเขาบอกพรหมชั้นที่10ว่าการเป็นพรหมดีไหมผมบอกก็ดีไม่มาก หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องไปผมก็โดดไปจากผมจะกลับเข้ามาเป็นพรหมใหม่ ท่านถามว่าถ้าสามารถมนิพพานได้จะอยู่ตลอดกาลจะพอใจในพรหมไหม ผมก็บอกว่าถ้ามนิพพานได้ถ้านิพพานมีพื้นที่อย่างนี้ผมไม่อยากไปพรหมผมอยากไปนิพพาน จะว่าบอกสั้นๆว่าการใช้วิปัสสนาญาณ เพื่อจะมานิพพานเอาสั้นๆวันนี้ผมขอพูดสั้นๆว่าอันดับแรกรังเกียจร่างกายตามความเป็นจริง ร่างกายผู้ชายก็ดีร่างกายผู้หญิงก็ดี ไม่มีร่างกายไหนสะอาด ผมเห็นชัด ร่างกายผู้ชายก็ตามร่างกายผู้หญิงก็ตามไม่มีการทรงสภาพแก่ทุกวันมีแต่ความทุกข์ผมเห็นชัด ร่างกายทุกคนต้องมีความป่วยเข้าไม่สบายอันนี้สนัดมากป่วยบ่อย และทุกคนจะต้องตายอันนี้ก็ทราบ ถ้าตายแล้วอารมณ์ชั่วก็ไปอบายภูมิ อารมณ์ดีหน่อยเป็นมนุษย์ดีไม่นิดเป็นเทวดาดีไม่หน่อยเป็นพรหม แต่ก็หมุนกันไปวนกันมาไม่มีความสุขตัดสินใจไว้โดยเฉพาะ ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าร่างกายพังเมื่อไร เราขอมานิพพานจงอย่าคิดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรา เธอมาเวลานี้เธอนำร่างกายมาหรือเปล่าก็บอกว่าเปล่า ถามได้ว่าเวลาที่ไม่นำร่างกายมาออกจากกายแล้วมีความสุขและความทุกข์ ก็กล่าวทูลว่าเวลานี้มีความสุขมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สุขเป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงแนะนำว่าที่นี้เป็นนิพพานก็ยิ่งสบายใจมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าที่นี้เป็นที่อยู่ของตนเองยิ่งมีความสุขใจมากอยากมาพระเจ้าค่ะ แต่บอกว่าคำว่าอยากมาให้อยากไว้ตลอด ถ้าทำกิจเพื่อจะมานิพพานให้ได้หนึ่งโลภะความโลภ จงอย่ากลับให้มีอีกเวลานี้เธอตัดไปได้แล้ว สองโทสะความโกรธของเธอยังมี พยายามตัดราคะความรักเธอระงับมันได้พยายามตัดให้สิ้น แล้วก็โมหะความหลงการคิดว่าเป็นพรหมดีจงเลิกเสีย เวลานั้นมันติดแค่พรหมอย่างเดียว ต้องการมาเฉพาะพระนิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งบัดนี้เป็นต้นไปเธอจะมานิพพานได้ทุกขณะจิตที่ต้องการ แล้วก็จงมาทุกวันอยู่นั่งนอนให้เป็นสุขแทนวิมานของพรหม ขึ้นมาแล้วมาอยู่ที่ตรงนี้ที่วิมานนี้หลังไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้บริเวณทั้งหมดเป็นของเธอ ถ้าเธอต้องการพบตถาคตนึกเมื่อไรจะมาถึงเมื่อนั้น เมื่อองค์สมเด็จพระกวันทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแบบนั้นก็ชื่นใจ และท่านก็ส่งกลับ ว่าจงกลับไปเข้าร่างเดิม เวลานี้กำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล จงเดินไปทุกจุดดูคนทุกคนว่านอนอยู่ที่นั่นมีความสุขหรือความทุกข์ถ้ามีร่างกายอย่างนั้น คนที่นอนที่นั่นมีฐานะทุกฐานะไม่มีใครมีความสุข และเธอจึงจะลืมทุกเช้ามืดเป็นอย่างน้อยขึ้นมาทุกวัน หลังจากนั้นถ้าจัดจิตใจไม่สบายร่างกายเครียดมาพักนิพพานสัก 2-3 นาที ทำอย่างนี้ตายเมื่อไรมานิพพานเมื่อนั้น และสมเด็จพระพักวันก็ส่งกลับ หลังจากนั้นผมแทนที่ผมจะไปไหนผมก็ไปนิพพานผมไม่ไปพรหมแล้ว ผมมั่นใจว่านิพพานมีไม่สูญตามที่เขาว่า นี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร การพูดบันทึกคราวนี้ให้เป็นหนังสือ และก็ตอนนี้ขอเป็นการจบหนังสือเล่มที่หนึ่ง เล่มหนึ่งมี10 คัดเศษ แล้วก็เรื่องการตายของผมนี่ยังไม่หมด นี่เป็นการตายใหญ่เป็นกรณีพิเศษ พระองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงยืนยันว่าไปนิพพานได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เท่าที่ผมพูดมานี่นะ อาจจะมีใครบ้างไหมที่กล่าวว่าเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ธรรมอันยิ่งที่ไม่มีในตนแต่อย่าลืมพระองค์สมเด็จพระทศพลทรงยืนยันกับพระสงฆ์ทั้งหลาย ว่าโมคคัลลาเป็นลูกของเราเห็นจริงรู้จริงกล่าวพูดตามความเป็นจริงไม่ผิดวินัย ตอนนี้ปล่อยสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วสำหรับเล่มที่หนึ่งขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี